สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะปินจะพามาชมนะคะ เป็นรถค่ะ Next Gen Everest นะคะ คันนี้เป็น Next Gen Everest Wildtrak แบบ สี่คูณสี่ ค่ะ ก็ตกแต่งกันด้วยนะคะ ชุดแต่ง Victor ค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมกันว่ารถคันนี้นะคะ ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะ บวกสีขาวมุกนะคะ อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้นะ Everest Wildtrak นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดของ Everest เนี่ย เรามาตกแต่งอะไรเพิ่มพิเศษให้กับลูกค้าบ้างก่อนที่จะส่งมอบและพร้อมด้วยโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดอกเบี้ยดีๆสำหรับในการจัดไฟแนนซ์นะคะค่ะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ ว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ มากันที่ด้านหน้าเลยค่ะ ในรถคันนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้กับลูกค้าค่ะ เป็นกระจังหน้าฟอนต์ฟอร์ดนะคะ สีดำค่ะ ก็จะเป็น F O R D Ford อันนี้ก็จะเป็นเน้นเป็นตัวอักษรสีดำด้านนะคะ แบบนี้ ก็เพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้รถเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็นแบบไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะคะ สัญลักษณ์ของ Everest Wildtrak นะคะ ก็จะมีนะคะปั๊มอะคริลิกนะคะ ด้านบนนะคะ เป็นบ่งบอกชื่อรุ่นนะคะสำหรับในรถรุ่นนี้ ในส่วนอย่างอื่นนะคะ ก็จะเป็นแบบขับสี่ค่ะ ไบเทอร์โบ ในส่วนของด้านหน้ารถนะคะ เราติดตั้งอุปกรณ์ค่ะเป็นชุดแต่งนะคะของ Victor ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งกันชนหน้านะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็เป็นแบบ two-tone ค่ะ อ่าอันนี้ปั๊มโลโก้นะคะ ของค่าย Victor นั่นเองค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะทำการติดนะคะ ครอบไฟด้านหน้าค่ะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ในส่วนของด้านข้างของชุดแต่ง Victor นะคะ ก็จะติดตั้งเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นคิ้วล้อนูนขึ้นมานะคะ ในส่วนของชุดแต่ง Victor อ่ะ ปกติมันก็จะมีคิ้วล้อแบบเรียบแบบนี้ให้มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเสริมอีกค่ะ เพราะว่ารถคันนี้ทำการเปลี่ยนล้อมาใหม่ ก็ทำการใส่นะคะคิ้วล้อแบบสปอร์ตเพิ่มนะคะสำหรับในชุดของ Victor ในส่วนของล้อยางค่ะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อขนาดอันร้อยยี่สิบค่ะของเวกเวลนะคะ ส่วนยางนะคะก็จะเป็นของโตโยไทยค่ะ สองหกห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง เอ ที ค่ะ อันนี้ก็เน้นขับแบบในเมืองนะคะ ลูกค้าเน้นแบบนุ่มเงียบนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านข้างค่ะ ก็จะมีอะคริลิกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นบ่งบอกชื่อรุ่นสัญลักษณ์นะคะ Wildtrak ค่ะ ในส่วนของคำว่าไบเทอร์โบนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้ คิ้วขอบนะคะ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำกาไฟแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คิ้วของอ่าครอบกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในตัวรุ่นให้มาแล้วนะคะ คันนี้ก็ทำการแรปหลังคาค่ะ ครึ่งคันเพิ่มนะคะ เป็นแบบดำเงาเช่นเดียวกัน แต่ว่าราวหลังคาเนี่ยเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ยกนะคะ ไม่แนบกับตัวรถเนี่ย รถให้มาแล้วนะคะ ในส่วนของ Everest Wildtrak ที่จับมือนะคะ ตรงเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ คือรุ่นนี้เป็นสีดำมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ก็เพิ่มนะคะ จะเป็น ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ในรุ่นของ Everest นะคะ เมื่อติดคิ้วแล้วก็เปลี่ยนล้อนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะล้อก็จะยื่นออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็จะพอดีพอดีกันกับคิ้วล้อนะคะ ที่ทำออกมากับ ในชุดแต่งของ Victor นะคะ ในส่วนของด้านหลังสำหรับชุดแต่งของ Victor นะคะ ก็จะเป็น ชุดแต่งกันชนท้ายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ คิ้วล้อหลอกนะคะ อ่าเขาเรียกว่าท่อหลอกนะคะ เพิ่มความสวยงามค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Everest Wildtrak แล้วก็สี่คูณสี่ตรงด้านหลังนะคะ แล้วก็เพิ่มค่ะ ตรงนี้จะเป็น ขอบคาดนะคะ แบบคำว่า Everest มีไฟ อันนี้ติดเพิ่มเพิ่มเติมนะคะ สำหรับในรุ่น ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ติดเพิ่มเข้ามา อันนี้ติดเพิ่มเช่นเดียวกันนะคะ มาในชุดของเอเวอร์ Victor เช่นเดียวกันค่ะ แต่ลูกค้าบางท่านก็ไม่ติดนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ อ่าแล้วเราพาไปดูภายในนะคะกันนิดหนึ่ง ภายในของรุ่น Everest Wildtrak สำหรับในรุ่นของ Everest Wildtrak ค่ะ ตรงแผงประตูนะคะ ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นเดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็จะมีไฟ ambient light เช่นเดียวกันนะคะ กับรุ่น สี่คูณสี่ Titanium Plus นะคะ ด้านข้างประตูก็จะมีช่องเก็บของค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยหลังหน้าจอหลังพวงมาลัย ที เอฟ ซี นะคะ ก็จะได้หน้าจอใหญ่ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ พร้อมด้วยแป้นปุ่มพวงมาลัย multifunction บนพวงมาลัยค่ะ ทุกอย่างนะคะจะเดินด้วยด้ายสีส้มนะคะ เน้นสัญลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ เป็นแบบพรีเมียมนะคะ ส่วนของไฟหน้าตั้งค่าไฟนะคะ แบบออโต้ก็ ไฟปกติจะเป็นแบบออโต้อยู่แล้วนะคะ แต่ลูกค้าสามารถปรับมือได้จากตรงนี้นะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ของคนขับนะคะ ตรงนี้ค่ะ เบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบพรีเมียมค่ะ เดินด้วยด้ายสีส้มเป็นเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปั๊มสัญลักษณ์นะคะ แบบนี้ค่ะพรีเมียมนะคะ โลโก้ Wildtrak เช่นเดียวกัน ด้านบนหลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาแก้วค่ะ เปิดได้กว้างแบบนี้เลย ในส่วนของหลังคากระจกอ่าช่องนี้เปิดได้นะคะลูกค้าช่องตรงนี้เปิดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นม่านบังอีกทีหนึ่งค่ะ ในส่วนของภายในค่ะ คอนโซลต่างๆนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะจะเป็น สามารถ sync เชื่อมต่อ sync ได้แล้วก็เชื่อมต่อไฟฟ้าได้ตั้งค่าต่างๆได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีรองรับค่ะอุปกรณ์แท่นชาร์จไร้สายค่ะ ช่องต่อ Type C และ ยู เอส บี นะคะ ปรับค่าแล้วก็เกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ speed นั่นเอง ตั้งค่าของขับสี่ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง เนี่ยค่ะ ก็สามารถพับเบาะได้ราบแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเบาะของแถวสองนะคะ แถวสามเนี่ยสามารถพับได้นะคะ แบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันแต่เปิดปรับจากด้านหลังนะคะ เป็นปุ่มไฟฟ้าด้านหลังนะคะ อันนี้ก็แถวสองพับแบบนี้เลย เพราะภายในก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ ขนาดเจ็ดที่นั่งค่ะ เพิ่มพื้นที่เก็บของสัมภาระได้นะคะ แบบสี่คูณสี่ก็เลือกชมได้จากคลิปนี้ แล้วก็อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งแบบไหนนะคะ สามารถเลือกชมได้จากคันนี้เป็นตัวอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็แต่งแบบ Victor ค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยเปลี่ยนล้อนะคะ เปลี่ยนยางด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดชื่นชอบก็สามารถติดต่อสอบถามราคาโปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยต่างๆได้นะคะ เดี๋ยวปริ้นทิ้งเบอร์แล้วก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถส่งรถได้ทั่วไทยนะคะ ทั่วประเทศเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ติดตามคลิปหน้าได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ สวัสดีค่ะ